ก็ที่เกมการเมืองเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยในวันนี้ผมว่ามันเซียนที่สุดนะเซียนที่สุดในบรรดาการเมืองในยุคนี้นะคนที่คิดการเมืองครูใหญ่บุรีรัมย์ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยทำการเมืองเซียนสุดพรรคเพื่อไทยเนี่ยหาตัวจับไม่ได้ก็แล้วกันนะวันนี้พรรคเพื่อไทยคนในพรรคเพื่อไทยไม่ได้ผมสบประมาทนะคนในพรรคเพื่อไทยที่ทำการเมืองที่เล่นการเมืองเนี่ยมือที่จะสู้กับคุณเนวินเนี่ยนะพูดภาษาหยาบๆคือไม่ได้ขี้ตีนคุณเนวินเลยอะคือคุณทักษิณเนี่ยเขาโอเคเขาเขาอยู่เหนือไปแล้วเขาก็เหมือนกันว่าเขาปฏิบัติการอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เขาก็เลยสร้างมือปฏิบัติการใหม่ไงคือร้อยเอกธรรมนัส พอล้างไพ่ใหม่ปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นสูตรที่มารองรับสองสูตรนี้
อ๋อ
คือล้างไพ่ใหม่เนี่ย พรรคภูมิใจไทยเขาเรียกว่าเขี้ยว
อ่า
อืม
พรรคภูมิใจไทยเขาเขี้ยวคือพรรคภูมิใจไทยรู้เนี่ย ว่าถ้าล้างไพ่ใหม่เนี่ยมันเหมือนกับจัดตั้งรัฐบาลใหม่
อืม
พอจัดตั้งรัฐบาลใหม่เนี่ยมันไม่ลงตัวหรอกไอ้พรรคที่มันเคยได้กระทรวงอยู่แล้วเคยอยู่อยู่แล้วและระหว่างบริหารกระทรวงมาสองปีแล้วและกำลังปั้นโครงการมาเนี่ยนะเออยังไม่ได้เก็บดอกเก็บผลมาเนี่ยแล้วคุณมาหักกลางคันคุณมาเปลี่ยนแปลงใหม่เนี่ยไอ้พรรคเหล่านี้เขาก็ไม่ยอม
อืม อืม
พอพรรคก็ไม่ยอมก็ขัดแย้งอ่าพอขัดแย้งมันก็รัฐบาลก็ไปไม่ได้
อือฮึ
ไปไม่ได้ก็เจอทางตันอ่าทางตันก็ต้องยุบสภายุบสภาก็ไปเลือกตั้งใหม่อ่าถ้าเลือกตั้งใหม่วันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจะเสียเปรียบที่สุดอ่ะ
อืม
เออ
เออมันยังไม่มีผลงานยังไม่มีจุดขายยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยเออพรรคภูมิใจไทยก็ยอมคุณเสี่ยงไหมล่ะอ่าคุณจะเสี่ยงยุบสภาไหมล่ะถ้าคุณเสี่ยงยุบสภาเอาเลยเพราะพรรคภูมิใจไทยเลยเสนอไงในเงื่อนไขที่
เออ ใช่ เออ ปรับใหญ่เออ
ปรับใหญ่ ล้างไพ่ใหม่เจรจากันใหม่อ่า
เออ เออ
set zero กันใหม่เหมือนกับมาคุยกันใหม่อย่างเงี้ยพรรคมันก็อำนาจต่อรองก็มากขึ้นไงอ่าพอถึง
เออ
อืม
ตอนนั้นปั๊บเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ไปไม่ได้พอไปไม่ได้สุดท้ายก็เอา
เออ
อืม
นั้นเดี๋ยวกลับเหมือนเดิมเอากระทรวงมหาดไทยไม่ได้ก็เป็นเหมือนเดิมดีกว่าปรับเฉพาะบุคคลใครมาเป็นก็เป็นอ่า
อืม
ก็ที่เกมการเมืองเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยในวันนี้ผมว่ามันเซียนที่สุดนะ
เออ
เออ ใช่ไหมคะ?
เออเซียนที่สุดในบรรดาการเมืองในยุคนี้นะคนที่คิดการเมืองครูใหญ่บุรีรัมย์ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยทำการเมืองเซียนสุดพรรคเพื่อไทยเนี่ยหาตัวจับไม่ได้ก็แล้วกันนะวันนี้พรรคเพื่อไทยคนในพรรคเพื่อไทยไม่ได้ผมสบประมาทนะ
อืม
คนในพรรคเพื่อไทยที่ทำการเมืองที่เล่นการเมืองเนี่ยมือที่จะสู้กับคุณเนวินเนี่ยนะ พูดภาษาหยาบๆคือไม่ได้ขี้ตีนคุณเนวินเลยอะ
เออ
เออไม่ได้ขี้เล็บคุณเนวินนะ
เออ
แล้วคุณทักษิณกับคุณเนวินเทียบกันน่ะคะ
คุณทักษิณเนี่ยก็คือคุณทักษิณเนี่ยเขาโอเคเขาเขาอยู่เหนือไปแล้วเขาก็เหมือนกันว่าเขาปฏิบัติการอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เขาก็เลยสร้างมือปฏิบัติการใหม่ไงคือร้อยเอกธรรมนัสไง
อืม อ๋อ
อ่าเพราะอะไรเพราะร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยพอที่จะพอวัดพอเวียงกับคุณเนวินได้ โดยบุคลิกใจถึงพึ่งได้มีเครือข่ายนักเลงผู้มีอิทธิพลธุรกิจสีทงสีเทามี
อืม อืม
connection อะไรเนี่ยคบกันเยอะแยะเนี่ย แล้วก็ทำการเมืองแบบ เออ
ถึงลูกถึงคน
ถึงลึกถึงคนอ่าได้เสียปลาได้แบบเนี้ยอ่ามันมีคนเดียวเพราะคุณทักษิณก็เลยใช้คุณผู้กองธรรมนัสเนี่ยมากที่สุดในขณะนี้เราก็เห็นเนี่ยอ่าผู้กองธรรมนัสมากที่สุดเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยจะสู้กับพรรคภูมิใจไทยนะ
อืม ธรรมะ อืม
สู้ยาก